แต่ว่าล่าสุดนี้ครับมีสัญญาณทางบวกมากๆของการสู้รบกันในภูมิภาคตะวันออกกลางเพราะผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกเอาไว้นะครับว่าคู่ขัดแย้งนั่นก็คืออิสราเอลกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ซึ่งอยู่ในเลบานอนสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้แล้วครับโดยระยะเวลาของข้อตกลงที่ว่านี้อยู่ที่60วันนะครับแล้วใน60วันที่ว่าก็จะมีการถอนทหารของทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกไปจากบริเวณพรมแดนให้ไกลมากขึ้นความหมายคืออะไร ทหารของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนก็จะมีการถอนออกไปจากพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับแล้วจะขึ้นไปอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำซิตาลีมากขึ้นขณะที่ทหารของอิสราเอลซึ่งเคยมาสู้รบอยู่บริเวณตอนใต้ของเลบานอนก็จะถอยลงมาเข้ามาอยู่ในประเทศอิสราเอลครับแล้วทีนี้พื้นที่ที่จะกลายเป็นกันชนอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะให้กองกำลังของทางประเทศเลบานอนเองรวมไปถึงกองกำลังพิทักษ์สันติราษฎร์กองกำลังพิทักษ์สันติภาพของทาง UN เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยรวมถึงประชาชนนะครับพลเรือนของเลบานอนซึ่งเคยลี้ภัยสงครามจากตอนใต้ไปอยู่ตอนเหนือประมาณล้านกว่าคนก็จะสามารถกลับเข้ามาพื้นที่เดิมตอนใต้เลบานอนได้ขณะที่ชาวอิสราเอลซึ่งเคยอยู่ทางตอนเหนือแล้วก็ต้องลี้ภัยสงครามมาอยู่ตอนกลางตอนใต้ของอิสราเอลประมาณ 60,000 กว่าคนก็จะสามารถกลับขึ้นไปอยู่บ้านของพวกเขาทางตอนเหนือของอิสราเอลได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ถามต่อไปครับแล้วทำไมทางด้านของคู่ขัดแย้งก็คือ อิสราเอลกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์จู่ๆถึงสามารถเจรจาตกลงหยุดยิงได้ 60 วันแม้จะเป็นการหยุดยิงชั่วคราวก็ตามทั้งๆที่ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็เป็นคนกลางพยายามเจรจามาหลายรอบแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีทำไมถึงมาสำเร็จในช่วงเวลานี้ วันนี้ผมก็ได้สอบถามอาจารย์มาโนชอารีครับวิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจมากมาจาก3เหตุผลเหตุผลแรกเนี่ยมีการกดดันแน่นอนครับจากทางสหรัฐอเมริกาที่ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายนั้นหยุดยิงแล้วก็กลับมาสู่โต๊ะเจรจาให้ได้ครับเนื่องจากทางด้านของโจไบเดนเนี่ย เขาเพลี่ยงพล้ำการเลือกตั้งให้กับโดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วทีนี้ชาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตมีคำถามในใจว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงต้องทุ่มเม็ดเงินมหาศาลในการช่วยเหลืออิสราเอลแล้วสงครามก็ยังไม่ยุติลงสักทีเพราะฉะนั้นเองถือได้ว่าเป็นการทิ้งทวนของโจไบเดนเลยนะครับแล้วการทิ้งทวนที่ว่านี้เนี่ยมีระยะเวลา 60 วันพอดีเป๊ะคุณผู้ชมเอาปฏิทินขึ้นมาแล้วลองนั่งนับดูฮะ 60 วันของข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยจะไปประจวบเหมาะพอดีจนถึงวันสาบานตนรับตำแหน่งของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของทรัมป์นั่นแหละครับว่าจะมีการเจรจาเพื่อให้หยุดยิงต่อหรือจะมีการส่งความช่วยเหลือให้อิสราเอลแล้วเกิดการสู้รบกันต่อหรือไม่อย่างไรนี่คือเหตุผลอย่างแรกการเมืองภายในเป็นการชิงไหวชิงพริบกันของพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันฮะ เหตุผลอย่างที่2ครับการสู้รบที่ยืดเยื้อยาวนานกันมาจากจุดเริ่มต้นก็คือกลุ่มฮามาสสู้กับทางอิสราเอลที่เริ่มต้นจากวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยวันเวลาผ่านมาปีกว่าๆแล้วทางพันธมิตรของกลุ่มฮามาสก็คือกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็ร่วมสู้รบทางตอนเหนือของอิสราเอลด้วย แน่นอนครับทั้งสองฝ่ายเหนื่อยล้าแล้วประชาชนในประเทศเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักไม่อยากให้มีการสู้รบกันอีกเพราะฉะนั้นเองก็เป็นแรงกดดันคือการเมืองภายในประเทศของทั้งสองฝ่ายทั้งเลบานอนเองด้วยกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ด้วยแล้วก็อิสราเอลเองด้วยเหตุผลอย่างที่3ครับการสู้รบที่ยืดเยื้อยาวนานขนาดนี้ด้านหนึ่งก็คืออิสราเอลใช้อาวุธไปเยอะแล้วครับในการโจมตีจะเป็นการโจมตีใส่ฮามาสโจมตีใส่ฮิซบุลเลาะห์โจมตีใส่อิหร่านเพราะฉะนั้นในคลังแสงของอิสราเอลเนี่ยอาวุธก็น่าจะพร่องหรือว่าหายไปพอสมควรครับแล้วก็ยังมีความไม่แน่ไม่นอนอีกว่าพอทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำของสหรัฐเมื่อไหร่จะมีการส่งอาวุธมาช่วยเหลือทางอิสราเอลมากน้อยขนาดไหนในเมื่อเกิดความไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นหาทางลงก่อนเลยครับเป็นการทำข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว60 วันจากทั้งสองฝ่ายเอาไว้ก่อนแต่ทีนี้เนี่ยทางด้านของผู้นำอิสราเอลนายกเบนจามินเนทันยาฮูก็เปิดโอกาสเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าก็พร้อมเหมือนกันที่จะมีการสู้รบกับฮิซบุลเลาะห์ต่อถ้าฮิซบุลเลาะห์มีการโจมตีอิสราเอลอีกแล้วฮิซบุลเลาะห์ก็มีโอกาสอยู่นะครับเพราะอะไรอย่าลืมว่าเงื่อนไขสำคัญที่ฮิซบุลเลาะห์เคยประกาศเอาไว้ว่าเขาจะหยุดสู้รบกับอิสราเอลเนี่ยต่อเมื่อสงครามในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสยุติลงแต่ก็ยังไม่ยุติลงอีกนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเงื่อนไขที่ส่งต่อไปเป็นทอดๆฮะ ด้านหนึ่งจับตาดูต่อนะครับเมื่อ หยุดยิงชั่วคราวได้ มีการสงบศึกชั่วคราวระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์แต่ขณะเดียวกันกลุ่มฮามาสก็ยังคงสู้รบกับอิสราเอลอยู่คู่หลังนี่แหละครับจะสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงตามคู่แรกได้หรือเปล่าแล้วจะเป็นเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดว่าสามารถหยุดยิงกันได้อีกคู่หนึ่งก็มีโอกาสครับที่จากนั้นไปอิสราเอลซึ่งเคยมีการพูดไปเปรยเอาไว้เรื่องของการสู้รบกับทางอิหร่านแล้วทางอิหร่านก็เคยพูดออกมาเหมือนกันเรื่องของการอาจจะโจมตีอิสราเอลก่อนเพื่อเป็นการป้องปรามอาจจะกลายเปลี่ยนคู่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ย คู่หลักๆอาจจะไม่ใช่อิสราเอลกับฮิสบุลเลาะห์หรืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแต่อาจจะกลายเป็นอิสราเอลกับอิหร่านก็ได้ดังนั้นอาจารย์มาโนชอารีก็เลยบอกว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ยังค่อนข้างจะเปราะบางอยู่นะครับแล้วมีโอกาสโดนฉีกได้ทุกเมื่อจากทั้งสองฝ่ายฮะ แล้วขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าโดนฉีกเมื่อไหร่หรือแม้กระทั่งต่อให้ไม่โดนฉีกความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านก็ยังไม่ได้ยุติลงแล้วก็ยังมีแนวโน้มอาจจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นก็ได้แต่รอดูนะครับว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยจะนำมาสู่ข้อตกลงหยุดยิงสำหรับ อิสราเอลกับทางด้านของกลุ่มฮามาสได้หรือเปล่าซึ่งอันนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหลายคนมีความเป็นห่วงเกี่ยวกับวิกฤตมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาเนื่องจากปัจจุบันนี้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตในฉนวนกาซา มากกว่า 40,000 คนแล้วตัวเลขก็ยังไม่หยุดยังเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่เลยนะครับ อันนี้คือภูมิภาคตะวันออกกลางคุณผู้ชมฮะยังมีความเปราะบางอยู่แม้จะสามารถบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ได้ก็ตามครับ